ความเชื่อและความรู้สึกในเส้นทางพระพุทธศาสนา แห่นาคโหดประเพณีสุดแปลกหนึ่งเดียวในโลก บททดสอบความอดทนอดกลั้นของลูกผู้ชายเพื่อทดแทนพระคุณแม่ กับความเจ็บปวดตอนคลอดลูกออกมา และความอดทนทรมานในการอยู่ไฟบนแคร่ไม้ไผ่ นาคที่จะสามารถบวชได้ ต้องประคองตัวให้มั่นบนแคร่ไม้ไผ่ที่ถูกเซิ้งถูกโยนอย่างรุนแรง ประเพณีโบราณปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาหลายร้อยปี ถึงแม้จะแห่ด้วยความโหด ความมุ่งมั่น และศรัทธา ก็ยังไม่เสื่อมคลาย